อ่ะครับก็สวัสดีไปยังทุกคนนะครับผมเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF คลิปนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสรุปข่าวเกมในช่วงรอบวันที่ผ่านมานะครับจะมีข่าวอะไรบ้างเดี๋ยวมารอดูกันก็มารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องผมด้วยนะครับอ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับอ่ะไปกันเลยครับไปกันเลย PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam EA Rockstar Ubisoft ราคาถูกและขาย Steam Wallet ในโซนไทยสนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูก ลิงก์อยู่ใน description ครับผม ข่าวแรกครับนี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกมผจญภัยใต้น้ำ ที่เลื่อนออกไป เป็นปีเลยครับกับ Subnautica 2 ถูกเลื่อนวันขาย Early Access ไปอยู่ภายในปี 2026 ครับตอนนี้ครับทางทีมงาน Unknown Worlds ครับผู้พัฒนาเกม Subnautica 2 ประกาศยืนยันแล้วว่าตัวเกมต้องเลื่อนวันขาย Early Access ไปอยู่ภายในปี 2026 ซึ่งก่อนที่มีการประกาศยืนยันนะครับสื่อเจ้าใหญ่อย่าง Bloomberg เป็นฝ่ายที่มารายงานก่อนครับว่าหลังจากที่ Krafton ซึ่งเป็นบริษัทแม่ปลดทีมผู้บริหารของ Unknown Worlds ออกไปเพียง1สัปดาห์ก็มีแผนที่จะเลื่อนวันขายเกมนี้ต่อเลยประเด็นที่น่าสนใจก็คือ Krafton มีข้อตกลงที่จะจ่ายโบนัส250ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับทีมงานด้วยหากทำไปได้ถึงเป้าหมายภายในสิ้นปีนี้แต่เมื่อ Subnautica 2 ถูกเลื่อนออกไปปีหน้าเป้าหมายนี้แทบเป็นไปไม่ได้เลยและโบนัสก็จะไม่ถูกจ่ายด้วยยังไงก็ตามในประกาศของทีมงานระบุถึงเหตุผลที่ต้องเลื่อนออกไปว่าเป็นเพราะเขาต้องปรับปรุงตัวเกมเพิ่มเติมตามที่รับ feedback จากผู้เล่นในช่วงทดสอบส่วนประเด็นเรื่องของการจ่ายโบนัสนั้นโฆษกของ Krafton ระบุว่าไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริงแต่อย่างใดอีกทั้งประเด็นนี้ก็ยังอยู่ในการหารือก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำสตูดิโอเมื่อไม่นานมานี้ด้วยนะครับและย้ำอีกครั้งนะครับว่า Subnautica 2 ลงให้กับ PC และก็ Xbox Series รวมถึงลง Game Pass ตั้งแต่วันแรกนะครับรอกันยาวๆครับเพราะว่าเกมจะเปิดให้เล่น 2026 นะครับก็รอกันต่อไปนะครับส่วนถ้ามีข่าวคราวยังไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ข่าวต่อไปนี่ก็เรามาอัปเดตกันหน่อยเพราะว่ามีการเปิดเผย gameplay ของเกมใหม่นะครับกับเปิดเผย gameplay ของ Ghost of Yotei ความยาว 21 นาทีจากงาน State of Play นะครับหลังจากที่มีการปล่อย วิดีโอโชว์ gameplay นะครับของเกม Ghost of Yotei นะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะขอสรุปตัวเกมให้คร่าวๆก็แล้วกันนะครับซึ่ง Ghost of Yotei เนี่ยจะเล่าถึงเหตุการณ์ 300 ปีหลังจากเกม Ghost of Tsushima นะครับที่ได้รับคำชมอย่างล้นหลามและเป็นหนึ่งเกมดีของปี 2018 โน่นเลยโดยเรื่องใน Ghost of Yotei นี้จะเกิดขึ้นในช่วงปี 1600 เนื้อเรื่องจะเล่าถึงทหารรับจ้างผู้โดดเดี่ยวชื่อว่าอัตสึซึ่งอัตสึต้องการแก้แค้น คนที่ฆ่าครอบครัวของเธอ และก็เธอจะได้เดินทางไปอยู่ในญี่ปุ่นตอนเหนือ หรือว่าฮอกไกโดนะครับ ซึ่ง 16 ปีหลังจากครอบครัวเธอตายไปนะครับภารกิจการเดินทางในทั่วเอโซทำให้เธอได้บรรสู่ดินแดนที่ไม่เคยค้นพบ เพื่อตามหากลุ่มคนนอกกฎหมาย 6 คน ซึ่งเธอก็ได้พบว่ามันมีอะไรที่มากกว่าการแก้แค้น รวมถึงในการเดินทางนี้อัตสึก็จะได้พบพันธมิตรและสายสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยม ยิ่งกว่าที่เธอเคยคิดไว้นะครับในระหว่างการเล่น ซึ่งเราก็ได้เห็นในวิดีโอ gameplay นี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ในภาคนี้อาวุธจะมีความหลากหลายกว่าภาคก่อนนะครับ ถ้าต่อสู้ปกติก็จะมีดาบคาตานะไว้ให้สู้นะครับสำหรับศัตรูทั่วไป และก็มีการฝึกฝนกับอาจารย์หลายคน เพื่อเรียนรู้ทักษะการใช้อาวุธใหม่ๆนะครับ และก็อาวุธแต่ละอย่างเนี้ยจะใช้ต่อสู้กับศัตรูหลายประเภทด้วยนะครับ ถ้าสู้กับพวกเกราะหนัก อาจต้องใช้อาวุธอย่างหนึ่ง ถ้าสู้กับคนตัวใหญ่ อาจต้องใช้ดาบโนดาจิ หรือถ้าอยากเล่นอาวุธระยะไกลก็ใช้ธนูหรือปืนคาบศิลาก็ได้เช่นกันรวมถึงภาคนี้ทักษะปลดอาวุธมีให้ใช้ด้วยนะฮะ แล้วก็เกมก็ได้จำลองโลกของญี่ปุ่นในยุคปี 1600 ซึ่งทำออกมาได้ใกล้เคียงมากๆนะครับ ดื่มด่ำกับความงดงามของวัฒนธรรมญี่ปุ่น อาบน้ำในออนเซ็น เยี่ยมชมศาลเจ้าเพื่อสวดภาวนา และก็วาดภาพซูมิเอะเป็นมินิเกม และอื่นอีกมากมาย และก็เดินทางสำรวจเพื่อค้นพบกับเรื่องราวในอดีต ที่อัตสึจะต้องพบเจอนะครับ เพราะว่าในเกมนี้จะมีการสำรวจเพื่อทำให้เราเห็น flashback ในอดีตของพื้นที่นั้นๆด้วยนะฮะ แล้วก็กราฟิกในภาคนี้ก็ดูเหมือนว่าจะอัปเกรดมาจากภาคแรกนะครับผม พื้นที่ต่างๆ สามารถไปสำรวจและเดินทางได้นะครับ และก็งานภาพบรรยากาศจัดเต็ม รวมถึง gameplay การต่อสู้ ที่ในภาคนี้ดูโหดขึ้นกว่าภาคแรกด้วยนะครับ รวมถึงฟีเจอร์ต่างๆ ที่มีเพิ่มมานะครับ ก็อย่าง Photo Mode ก็มีกลับมาในภาคนี้ รวมถึงคุโรซาวะโหมดที่เป็นโหมดภาพขาวดำให้เหมือนกับหนังซามูไรสมัยก่อนก็ยังมีอยู่ รวมถึงเกมจะมีโหมด cinema ที่เสียงพากย์ญี่ปุ่น และก็เสียงพากย์อังกฤษ ตัวละครจะขยับปากพูดตรงกันนะครับ ซึ่งก็น่าจะถูกใจใครหลายคน รวมถึงเกมนี้ได้คุณชินิจิโร่ วาตานาเบะนะครับ ซึ่งเป็นคนที่กำกับอนิเมะเรื่องซามูไรแชมพลูจะได้มากำกับเสียงในเกมนี้ด้วยสำหรับคนที่เล่นเกมและก็เปิดเพลง lo-fi เป็นพื้นหลังนะครับ ซึ่งหลายคนก็น่าจะชอบกัน และอัตสึจะได้ผจญภัยในโลกนี้อย่างไง ผู้เล่นเป็นผู้ตัดสินนะครับ เกมจะวางขายในวันที่ 2 ตุลาคม 2025 นะลงให้กับ PS5 เท่านั้นนะครับ แต่ตอนนี้ ใครสนใจก็รอกันได้นะครับผม ส่วนที่มีข่าวคราวยังไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ต่อไปนี้ก็เป็นข่าวสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับเกมที่มีเวอร์ชันอัปเกรด แต่ว่าขายใหม่นะ กับเปิดตัว Atelier Ryza ไตรภาคเวอร์ชัน DX เพิ่มเนื้อเรื่องใหม่และตัวละครใหม่วางจำหน่ายภายในปีนี้ครับ ตอนนี้Koei Tecmo ประกาศเปิดตัว Atelier Ryza Secret Trilogy Deluxe Pack หรือแพ็กเกจรวม Atelier Ryza ทั้ง 3 ภาค ที่คนชอบแซวกันว่าปรุงยาขาเบียดนะครับ พร้อมเนื้อหาคอนเทนต์ใหม่ โดยจะวางจำหน่ายบน PS4 PS5 Nintendo Switch 1 และ 2 และก็ Steam ภายในปีนี้นะครับ โดย Atelier Ryza Secret Trilogy Deluxe Pack จะเป็นเวอร์ชันสุดท้ายของไตรภาค Atelier Ryza ที่จะมาพร้อมกับเนื้อหาคอนเทนต์แบบ Exclusive อย่างเช่นตัวละครใหม่ที่เล่นได้ และเนื้อเรื่องใหม่ของแต่ละภาคในแพ็กเกจ ซึ่งตอนนี้ระบุแค่ว่าตัวเกมจะวางขายแบบดิจิทัลดาวน์โหลดเท่านั้น ไม่ได้มีแบบแผ่น และก็ไม่ได้เปิดเผยว่าต้องซื้อทั้งแพ็กเกจหรือว่าจะมีตัวอัปเกรดสำหรับคนที่มีเวอร์ชันเก่าด้วย แต่หากจะพิจารณาจาก Atelier ที่เคยมีเวอร์ชัน DX ก่อนหน้า อย่างไตรภาค Arland หรือว่า Dust และก็ภาคโซฟีด้วย ก็คือเวอร์ชันเก่าจะโดนถอดออกจากร้านค้า และก็เอาเวอร์ชัน DX มาขายแทน ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผม การตลาดที่ว่าลบเวอร์ชันเก่าและขายเวอร์ชันใหม่นี่ มันแล้วแต่คนจริงนะ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะครับใครที่เป็นแฟนเกมปรุงยาคิดยังไงกับเรื่องนี้ก็บอกมากันได้นะครับ ส่วนจะมีข่าวคราวยังไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ต่อไปนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกม RPG ที่ทำให้เกมดังต้องคิดหนักกับโยชิพียอมรับยังฟันธงไม่ได้ว่า Final Fantasy 17 จะกลับมาใช้ระบบต่อสู้แบบ Turn-Based หรือไม่ ทางคุณนาโอกิโยชิดะครับ หรือว่าโยชิพีผู้อำนวยการสร้าง Final Fantasy 16 ให้สัมภาษณ์กับทาง Anime News Network ในงาน Anime Expo 2025 ที่ผ่านมา เกี่ยวกับอนาคตของแฟรนไชส์ Final Fantasy ที่น่าสนใจก็คือทาง Anime News Network หยิบยกเกม Clair Obscur Expedition 33 เกม RPG ในโลกแฟนตาซียุคเบลยีป็อกของฝรั่งเศส จากทาง Sandfall Interactive ซึ่งเป็นหนึ่งในเกมที่ประสบความสำเร็จที่สุดของปี 2025 ถ้าในแง่เสียงตอบรับจากคนเล่น และก็ยอดขาย โดยระบุว่าหนึ่งในสิ่งที่โดดเด่นของเกม ก็คือระบบต่อสู้แบบ Turn Based กึ่ง Real Time และความสำเร็จนี้จะส่งผลให้ Final Fantasy ภาคต่อไปจะกลับมาเป็น Turn Based หรือไม่ ซึ่งทาง Anime News Network ถามไว้นะครับว่า Expedition 33 ได้แรงบันดาลใจมาจาก Final Fantasy และ Persona ผมรู้ว่าคุณเคยพูดไว้ในอดีตว่าระบบการต่อสู้ที่เน้นแอคชั่นมากขึ้นของ Final Fantasy 16 ถือเป็นการพัฒนาตามธรรมชาติ หรือวิธีหนึ่งในการทำให้เกมมีความทันสมัยมากขึ้น แต่ด้วยความสำเร็จของ Expedition 33 คุณคิดว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่ Final Fantasy ภาคหลักถัดไป จะย้อนกลับไปเป็นเกมแนว Turn Based เพราะดูเหมือนว่าจะเป็นสิ่งที่ผู้เล่นยังคงโหยหาด้วย ซึ่งคุณโยชิดะบอกไว้นะครับว่าคำถามที่ว่าจะเป็น Turn Based หรือเป็นแอคชั่นก็มักจะเป็นการพูดถึงระบบต่อสู้เพียงอย่างเดียว มันก็ไม่ได้สะท้อนถึงภาพรวมของเกมทั้งหมดที่ผู้สร้างต้องการจะมอบให้กับผู้เล่น ยกตัวอย่างนะ อย่างเราต้องการนำเสนอคุณภาพกราฟิกบางอย่างให้กับผู้เล่น หรือการเล่าเรื่องอย่างที่เราตั้งใจ สิ่งเหล่านั้นจะส่งผลต่อวิธีการวางระบบของเกมด้วย ซึ่งรวมทั้งระบบการต่อสู้ การออกแบบเกม และความรู้สึกในตอนเล่นด้วย ดังนั้นคำตอบก็เลยไม่อาจฟันธงได้ว่าในอนาคตจะกลับไปใช้ Turn Based ทั้งหมด หรือจะเป็นเกมแอคชั่นมากขึ้น แต่ผมก็อาจจะไม่ได้มีส่วนร่วมใน Final 17 ก็ได้ ดังนั้นพวกเราจึงไม่อยากไปขัดขวางหรือจำกัดแนวทางของผู้กำกับ หรือผู้อำนวยการสร้างในอนาคต ไม่ว่าจะทำภาค 17 หรือภาค 18 เราก็ไม่อยากจะไปกำหนดกรอบ ให้พวกเขาต้องเดินตาม นอกจากนี้ในบทสัมภาษณ์ยังพูดถึงบทเรียนที่คุณโยชิดะได้รับจากการพัฒนาและวางจำหน่าย Final 16 ที่จะนำไปใช้ในภาคต่อไปด้วย ซึ่งคุณโยชิดะกล่าวปิดท้ายนะครับว่าผมได้เรียนรู้อะไรเยอะมาก แต่ถ้าให้ผมเลือกสักอย่างก็คือ เราได้เรียนรู้วิธีการผลิตวิดีโอเกมคุณภาพสูงได้สำเร็จ ซึ่งกระบวนการนั้นเต็มไปด้วยการเรียนรู้มากมาย และผมรู้สึกว่าเราได้รับทักษะจำนวนมากจากมัน ผมอยากจะนำสิ่งที่เรียนรู้ไปต่อยอดกับโปรเจกต์ในอนาคต โดยเฉพาะการท้าทายตัวเองว่าเราจะสามารถสร้างเกมคุณภาพสูงให้เร็วขึ้นเท่าเดิม โดยไม่ลดทอนคุณภาพลงได้หรือไม่นะครับ ซึ่งผมยอมรับว่า Expedition 33 เนี่ยถือเป็นเกมที่ทำให้เกม RPG ต้องสะเทือนจริงนะ เพราะมันเป็นการบอกว่า Turn Based RPG มันไม่ตายนะครับ ซึ่งตอนนี้ Square Enix ก็เหมือนจะทำเกมเพื่อเน้นไปที่ Action RPG เป็นส่วนมากนะ อาจจะมี adapt ระบบบ้าง แต่ว่าคนก็ยังโหยหา Turn Based จากฝั่ง Final Fantasy กันอยู่ ซึ่งอันนี้ผมก็ต้องถามคนดูหน่อยนะครับว่า คิดยังไงกับ Final Fantasy ภาคหลังๆ ที่มีความแอคชั่นมากขึ้น และก็คิดว่าจะมี Final ภาคใหม่ภาคไหนที่อาจจะเป็น Turn Based ได้บ้าง ก็บอกมาได้ในคอมเมนต์นะครับ ส่วนจะมีข่าวคราวยังไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ข่าวต่อไปนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเครื่องเกมที่ขาย resale แต่ติดดอยซะแล้วครับ รายงานระบุพี่ๆ resale ในญี่ปุ่น เริ่มทยอยนำสวิตช์2มาขายต่อแบบขาดทุน เพื่อหนีติดดอยกันแล้วนะครับ มีรายงานว่า scalper ครับหรือว่ากลุ่มคนที่จะไปแย่งชิงซื้อสินค้าจนหมดสต็อก แล้วก็ขายแบบโกงราคา หรือที่ในไทยจะเรียกกันว่าพวกพี่ๆ resale ในญี่ปุ่นตอนนี้เริ่มมีการนำ Nintendo Switch 2 เครื่องคอนโซลลูกผสมรุ่นใหม่จาก Nintendo มาวางขายแบบขาดทุนกันแล้ว จากรายงานของ Nintendo Soup ระบุว่าบนเว็บไซต์ Mercari ของญี่ปุ่น มีพวก resale นำ Nintendo Switch 2 ไปขายต่อในราคาต่ำกว่า 60,000 เยน และมีรายหนึ่งที่ขายได้ในราคา 57,000 เยน เมื่อคำนวณจากค่าธรรมเนียมแพลตฟอร์มค่าจัดส่ง พอเอามารวมกันแล้ว ถือว่าขาดทุนเล็กน้อยจากการขายสินค้าชิ้นนี้ ซึ่งส่วนหนึ่งที่พวก resale เริ่มเอาสินค้ามาเทขายในราคาขาดทุน นอกเหนือจากสต็อกสินค้าที่มีมากพอต่อความต้องการแล้ว Nintendo ยังประกาศด้วยว่าการรับประกันและส่งซ่อมในญี่ปุ่น จะต้องมีใบเสร็จที่มีชื่อและข้อมูลส่วนตัวของผู้ซื้อด้วยทำให้ใบเสร็จที่เป็นชื่อของพ่อค้า resale ไม่สามารถส่งมอบให้กับลูกค้าที่ซื้อของจากพวกเขาได้ และทำให้ชาวเกมในญี่ปุ่น ระมัดระวังการซื้อสินค้า resale พวกนี้ด้วยเช่นกันนะฮะนี่ถือเป็นเครื่องเกมที่ป้องกันการ resale ได้ดี มากๆเครื่องหนึ่งนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่ามีใครในไทยซื้อ resale มาบ้างอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะแต่เท่าที่รู้มาคือมีแต่เป็นส่วนน้อยนะครับเพราะเครื่องในไทยก็เพิ่งขายไม่นานแต่ก็หวังว่าปัญหาเครื่องเกม resale เนี่ยคงจะไม่เกิดขึ้นในอนาคตอีกนะครับก็หวังไว้แบบนั้นนะครับ และก็ปิดท้ายด้วยข่าว Nintendo อีกสักข่าวก็แล้วกันนะครับกับนักลงทุนกังวลว่า Switch 2 อาจราคาแพงไปสำหรับเด็กแต่ประธาน Nintendo บอกว่าราคานี้เหมาะสมแล้วครับในระหว่างการประชุมผู้ถือหุ้นประจำปีครั้งที่ 85 ของ Nintendo นะครับเมื่อวันที่ 27 มิถุนายนคุณชูทาโร่ ฟุรุคาวะประธาน Nintendo ได้ตอบคำถามจากนักลงทุนโดยมีคำถามที่น่าสนใจจากนักลงทุนที่กังวลว่า Switch 2 มีราคาสูงกว่าเครื่องเล่นเกมรุ่นก่อนๆซึ่งอาจทำให้เด็กๆสามารถซื้อได้ยากคุณฟุรุคาวะเองก็ยอมรับว่า Switch 2 มีราคาสูงกว่ารุ่นก่อนจริงแต่ราคานี้เหมาะสมแล้วซึ่งเขาบอกว่าเราเชื่อว่าราคาของ Nintendo Switch 2 เหมาะสมกับประสบการณ์การเล่นที่มอบให้และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการมอบประสบการณ์และความบันเทิงที่แสดงให้เห็นถึงคุณค่าแก่ผู้บริโภครวมถึงคุณฟุรุคาวะก็กล่าวว่า Nintendo จะติดตามสถานการณ์ราคาอย่างใกล้ชิดและจะพิจารณาว่าเมื่อใดที่ราคาอาจกลายเป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับแฟนๆตัวน้อยในส่วนของคำถามที่ว่าประสิทธิภาพของเครื่อง Switch 2 อาจนำไปสู่ต้นทุนการพัฒนาและราคาซอฟต์แวร์ที่สูงขึ้นได้อย่างไงคุณฟุรุคาวะก็กล่าวว่า Nintendo วางแผนที่จะสร้างเกมบางเกมให้เร็วขึ้นเพื่อชดเชยต้นทุนที่สูงขึ้นเหล่านั้นยังไงก็ตามคุณฟุรุคาวะไม่ได้ระบุว่า IP ใดของ Nintendo จะถูกนำมาใช้เป็นส่วนหนึ่งของแนวทางแก้ไขนี้ซึ่งนับตั้งแต่เปิดตัววันที่ 5 มิถุนายนนะครับ Switch 2 กลายเป็นเครื่องเล่นเกมที่ขายดีสุดในประวัติศาสตร์ด้วยยอดขายกว่า 3.5 ล้านชุดภายใน 4 วันแรกของการวางขายทั่วโลกแม้ว่า Switch 2 จะยังคงขายดีอย่างต่อเนื่องแต่ Nintendo และพันธมิตรก็คงประสบปัญหาในการตอบสนองต่อความต้องการของทั่วโลกกับระบบนี้น่าจะหมายถึงขายเครื่องเกมและก็เกมในราคาสูงนะฮะส่วนในไทยนะครับสำหรับ Switch 2 เนี่ยเปิดตัวที่ราคา 17,800 บาท และก็ 19,800 บาทสำหรับชุด bundle Mario Kart World ชุดตัวนี้สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วไปได้เลยนะครับผมถ้าของยังไม่หมดนะครับเอาจริงถือว่า Switch 2 เป็นเครื่องเกมที่น่าสนใจมากในปีนี้เลยนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าเครื่องเกมอาจจะไม่ได้แพงแต่ผมมีความรู้สึกว่าราคาเกมกับตัวอุปกรณ์เสริมราคามันสูงใช้ได้นะครับเพราะที่ผมเช็คข้อมูลมาก็คือ Mario Kart World ถ้าซื้อเป็นแผ่นแยกเนี่ยในไทยราคา 2,890 บาทนะครับส่วนตัว Joy-Con เนี่ยราคาก็ถือว่ามาหาโหดเอาเรื่องเลยอันนี้เพราะถ้าผมเช็คในร้านค้าใหญ่ๆนะครับตัว Joy-Con คู่หนึ่งมันจะราคาประมาณ 3,590 บาทแต่ถ้าโชคดีได้ร้านที่ราคาดีหน่อยนะครับตัวอุปกรณ์เสริมนะครับตัว Joy-Con ชุดเสริมเนี่ยมันจะคู่ละ 2,850 บาท ซึ่งถือว่าถูกกว่ากันประมาณหนึ่งเลยนะครับสำหรับร้านค้าบางแห่งยังไงก็พิจารณากันเอานะครับผม ส่วนใครที่มี Switch 2 และได้เล่นเกมไหนมาบ้าง การใช้งานเป็นยังไงบ้าง ก็บอกมาได้ในคอมเมนต์นะครับผมมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ ส่วนที่มีข่าวคราวยังไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ คิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับ และผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่างของทางช่องผมครับ และก็สามารถสมัคร member กันมาได้ครับ 50 บาทต่อเดือนพร้อมสิทธิพิเศษมากมาย และก็สามารถส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจกันได้ครับ PotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ